สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ ตักจะมาพูดถึงเรื่องน้ำคร่ำเยอะค่ะ หลังจากที่เมื่อวานได้พูดถึงเรื่องน้ำคร่ำน้อยไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงภาวะน้ำคร่ำที่มากเกินไปค่ะ อย่างที่บอกว่าน้ำคร่ำมีบทบาทสำคัญในการตั้งครรภ์อย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าน้ำคร่ำเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันทารก ไม่ให้กระทบกระเทือนเวลาที่คุณแม่หกล้มหรือว่าเวลาที่ท้องกระแทกนะคะ น้ำคร่ำก็จะทำหน้าที่ปกป้องลูกของเราค่ะ และป้องกันสายสะดือไม่ให้ถูกกด น้ำคร่ำทำให้ทารกมีพื้นที่ในการขยับไปมา แล้วก็ช่วยในการฝึกหายใจของทารก ฝึกการขับถ่ายด้วยนะคะ ปกติเนี่ยน้ำคร่ำจะมีปริมาณ สามสิบ ซีซี ตอนที่เราอายุครรภ์ สิบ สัปดาห์ค่ะ และจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็น แปดร้อย ซีซี ที่ช่วงอายุครรภ์กลางไตรมาสที่สาม จนถึง สี่สิบ สัปดาห์หลังจากนั้นปริมาณน้ำคร่ำก็จะค่อยๆลดลงนะคะ ส่วนภาวะที่มีน้ำคร่ำมากผิดปกติ พบได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของการตั้งครรภ์ทั้งหมดค่ะ สาเหตุเนี่ยมักเกิดจากทารกในครรภ์มีความผิดปกติแต่กำเนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความผิดปกติของระบบทางเดินอาหาร ระบบประสาทหัวใจหรือไตที่ผิดปกติ ก็ทำให้มีน้ำคร่ำเยอะผิดปกติได้นะคะ สองค่ะ คุณแม่เป็นเบาหวาน สาม ทารกครรภ์แฝดค่ะ สี่ ทารกมีภาวะซีด ห้า ทารกมีการติดเชื้อในครรภ์ และ หก ไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนนะคะ อาการของคุณแม่ที่มีภาวะน้ำคร่ำเกินเนี่ย มักมีอาการหายใจลำบาก เหนื่อย นอนราบไม่ได้ ขาบวม บางคนที่มีอาการรุนแรงมากเนี่ยจะมีปัสสาวะออกน้อยด้วยนะคะ แล้วก็เสี่ยงที่จะทำให้คุณแม่เกิดการคลอดก่อนกำหนดด้วยค่ะ หรือถ้าเกิดน้ำคร่ำเยอะมากๆ ก็จะเสี่ยงต่อการที่ถุงน้ำคร่ำแตกก่อนกำหนดนะคะ การรักษานะคะ เนื่องจากภาวะน้ำคร่ำมากมีหลายสาเหตุ การรักษาจึงต้องรักษาตามอาการแล้วก็สาเหตุค่ะ หากมีภาวะน้ำคร่ำเยอะโดยไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆ สามารถสังเกตอาการต่อไปได้ หมอเขาก็จะรักษาแบบประคับประคองนะคะ แต่หากว่ามันเยอะจนมีภาวะแทรกซ้อนอย่างเช่นทำให้คุณแม่เจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด หรือคุณแม่หายใจลำบาก อาจต้องมีการเจาะระบายน้ำคร่ำออกมาเพื่อช่วยลดปริมาณน้ำคร่ำค่ะ ส่วนการป้องกันนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะป้องกันไม่ได้ค่ะ วิธีป้องกันที่ดีที่สุดอย่างที่บอกไปก็คือให้ไปฝากครรภ์ทันทีที่รู้ว่าตั้งครรภ์นะคะ หมอจะได้อัลตราซาวด์หมอจะได้สังเกตอาการของคุณแม่ ว่ามีอาการผิดปกติอะไรหรือไม่ค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่ทุกคนนะคะ อยากให้ทำคลิปแบบไหนอะไรยังไงคอมเมนต์บอกได้ค่ะ